นั่งเฝ้าน้องบ่ ฮะ นั่งเฝ้าน้องเด้อ อย่าไปเฮ็ดน้องเด้อ เห็นไหม น้องพิการแล้ว เพราะว่าพวกเธอไม่ยอมกันนี่แหละ ได้เฮ็ดให้น้องพิการ วันนี้เฮียอาการดีขึ้นหน่อยนึง นั่งลง นั่งลงเร็ว อย่ากวนน้องเด้อ นั่งลงเร็ว มานั่งลง พอมานั่งเฝ้าน้องมัน <laughs> นั่งลง โอเค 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 เออ มีผู้เล่นนำ ยามเล่นก็เล่นแฮง เล่นจนพิการ ไหน สวัสดีค่ะแม่ก่อน เฮียเคาะ เฮียเคาะสวัสดี อย่าไปทับน้องเด้อ เห็นบ่น้องเหลียวเบิ่งอยู่น่ะ แต่ว่าเขาเฮ็ดอิหยังบ่ได้นะซื่อ เอด้ามาดูลูกเธอเร็วๆ นะ นอนนี่นี่เด้อ เดี๋ยวแม่ไปเปิดร้าน ไก่กับพ่อไก่ เอด้า <laughs>